สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วกับช่อง BussineK ช่องที่จะสอนการตลาดแบบง่ายๆ ให้กับทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับเอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ และก่อนที่ผมจะเข้าเนื้อหา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง BussineK ของเราด้วยนะครับ เริ่มแรกเลยก็คือ บี ทู บี มันคืออะไร โดย บี ทู บี นั้นย่อมาจาก Business to Business ซึ่งความหมายก็คือทำธุรกิจด้วยขายสินค้าหรือบริการให้กับลูกค้าที่เป็นองค์กร ตัวอย่างธุรกิจ บี ทู บี นั้นก็เช่น การขายวัตถุดิบให้โรงงาน ผลิตสินค้าที่ขายให้ร้านค้าส่ง บริษัทที่ขายซอฟต์แวร์ให้องค์กรต่างๆ เป็นต้นนั่นเอง และด้วยเหตุนี้เอง ลูกค้าประเภท บี ทู บี จึงเป็นองค์กรที่ต้องการซื้อสินค้าเพื่อเป็นวัตถุดิบในการผลิต ซื้อเพื่อนำไปขายต่อ หรือเป็นองค์กรต่างๆ ที่เป็นหน่วยงานราชการหรือเอกชน การตลาดลูกค้า บี ทู บี มักจะมีขั้นตอนที่มาก เนื่องจากธุรกิจจะซื้อสินค้าเป็นจำนวนมาก หรือซื้อสินค้าที่มีราคาแพง เช่น เครื่องจักร เครื่องมือ หรือวัตถุดิบ ซึ่งมีราคาแพง มักจะใช้เวลาและขั้นตอนในการพิจารณาในการซื้อมากกว่านั่นเอง และเมื่อทุกคนได้รู้จัก บี ทู บี กันแล้ว ต่อมาผมก็จะพูดเรื่องการตลาดสำหรับธุรกิจ บี ทู บี ให้ทุกท่านฟังนั่นเอง โดยธุรกิจประเภทนี้นั้นใช้หลักการให้ข้อมูลและให้เหตุผลประกอบการนำเสนอขายที่ค่อนข้างมาก โดยเน้นคุณสมบัติและจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ เพื่อประกอบการตัดสินใจซื้อของธุรกิจ ดังนั้นผู้ขายสินค้าให้ลูกค้าประเภท บี ทู บี จะต้องเข้าใจปัญหาความต้องการที่แท้จริงขององค์กรผู้ซื้อ จึงจะสามารถนำเสนอข้อมูลที่เหมาะสมให้แก่ลูกค้าได้นั่นเอง และด้วยเหตุนี้เอง การตลาดสำหรับลูกค้า บี ทู บี จะเน้นที่ข้อดีของสินค้าหรือบริการของคุณ ซึ่งจุดนี้เองจะสามารถช่วยให้ลูกค้าประหยัดเวลาประหยัดงบประมาณ และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของลูกค้าได้อย่างไร หรือช่วยให้เหนือกว่าคู่แข่งขันได้อย่างไรนั่นเอง และหลังจากที่เรารู้จัก บี ทู บี กันไปแล้ว ในสไลด์นี้ผมก็จะพูดเรื่อง บี ทู ซี นั้นมันคืออะไรนั่นเอง ซึ่งคำว่า บี ทู ซี นั้นก็ย่อมาจากคำว่า Business to Consumer ซึ่งก็หมายถึงธุรกิจที่ขายสินค้าหรือบริการให้กับลูกค้าที่เป็นผู้บริโภคทั่วไปนั่นเอง เช่น อาหารสำหรับผู้บริโภค หรือสินค้าที่ผู้บริโภคใช้ประจำวัน เช่น ปากกา ดินสอ เสื้อผ้า หรือบริการขนส่งเป็นต้นนั่นเอง ลูกค้าประเภท บี ทู ซี นั้นจะซื้อสินค้าไปเพื่อการบริโภคส่วนตัว หรือการบริโภคภายในครัวเรือน ยกตัวอย่างการขายสินค้าในธุรกิจ บี ทู ซี ก็เช่น ขายเสื้อผ้าแฟชั่น ร้านขายอาหาร ขายสบู่แชมพูเป็นต้น หรือการขายบริการในธุรกิจ บี ทู ซี ก็เช่น อพาร์ตเมนต์ให้เช่า บริการสปา ฟิตเนส สถาบันกวดวิชา บริษัทท่องเที่ยวเป็นต้นนั่นเอง และหลังจากที่ผมพูดเรื่อง บี ทู ซี ไปแล้ว ในสไลด์นี้ผมก็จะพูดเรื่องการตลาดสำหรับผู้บริโภค บี ทู ซี นั่นเอง โดยการตลาดแบบ บี ทู ซี นั้นจะเน้นไปที่ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ ซึ่งอาจเป็นด้านคุณประโยชน์ รูปลักษณ์ของตัวผลิตภัณฑ์ หรือเป็นประโยชน์ด้านจิตใจ เช่น สินค้าที่สื่อถึงความรัก ความปลอดภัย ความห่วงใย ความสำเร็จ หรือความล้ำสมัยเป็นต้นนั่นเอง โดยในส่วนนี้เราจะใช้หลัก เอส ที พี ซึ่งเป็นคำย่อของ Segmentation Targeting and Positioning โดยข้อหนึ่งเราจะเริ่มจาก Segmentation คือการแบ่งผู้บริโภคที่มีความต้องการที่คล้ายๆกันออกเป็นกลุ่มๆ เพื่อเรียนรู้ความต้องการของผู้บริโภคแต่ละกลุ่มนั่นเอง และข้อสอง Targeting คือการเลือกกลุ่มลูกค้าที่เหมาะสมกับความสามารถและเงินทุนของธุรกิจ เช่น ถ้ามีความสามารถในการทำอาหารไทยและมีเงินทุนมากพอ เราอาจจะเลือกเปิดภัตตาคารขนาดใหญ่ที่มีลูกค้าเป้าหมายเป็นคนไทยที่มีรายได้ดี และนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ชื่นชอบในอาหารไทยเป็นต้นนั่นเอง ข้อสาม Positioning คือการกำหนดจุดขายให้สินค้าหรือบริการให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าที่เลือก เช่น การเปิดร้านอาหารไทยต้นตำรับชาววังสำหรับคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นต้น และต่อมาในสไลด์นี้เองที่ผมจะพูดเรื่องความแตกต่างที่สำคัญระหว่าง บี ทู บี และ บี ทู ซี ให้ฟัง โดยเริ่มจากข้อหนึ่ง การตัดสินใจซื้อสำหรับ บี ทู บี แล้ว ลูกค้าองค์กรหรือธุรกิจนั้น จะเป็นการตัดสินใจร่วมกันของฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสินค้า เช่น ถ้าเป็นเครื่องจักรหรือวัตถุดิบ ผู้ตัดสินใจจะเป็นฝ่ายบริหาร ฝ่ายผลิต ฝ่ายการตลาด และดำเนินการซื้อโดยฝ่ายจัดซื้อ ในขณะที่ บี ทู ซี นั้น ลูกค้าจะเป็นผู้บริโภค โดยทั่วไปจะเป็นผู้ใช้สินค้านั้นเป็นหลักนั่นเอง ข้อ สอง ปัจจัยในการตัดสินใจซื้อ สำหรับ บี ทู บี แล้วจะมุ่งเน้นไปที่ผลประโยชน์ของสินค้า หรือบริการต่อธุรกิจเป็นหลัก เช่น มีประสิทธิภาพสูง ต้นทุนต่ำ หรือช่วยให้ประหยัดพลังงาน ในขณะที่ บี ทู ซี ลูกค้าจะเป็นผู้บริโภค และเป็นผู้ตัดสินใจเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เอง ข้อ สาม กระบวนการตัดสินใจซื้อสำหรับ บี ทู บี นั้น กระบวนการตัดสินใจซื้อนั้นยาวมาก เพราะมีหลายฝ่ายร่วมตัดสินใจ แต่สำหรับ บี ทู ซี นั้นส่วนมากจะสั้น เพราะเป็นการตัดสินใจซื้อโดยผู้ใช้เอง ข้อ สี่ ความสัมพันธ์ระหว่างธุรกิจกับลูกค้า สำหรับ บี ทู บี นั้นเป็นความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่มีระยะเวลาที่ยาวนาน แต่ใน บี ทู ซี นั้นเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นระยะเวลาสั้นๆ ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย ข้อ ห้า ปริมาณของการซื้อสำหรับ บี ทู บี มีปริมาณการซื้อจำนวนมากและมีมูลค่าสูง แต่ใน บี ทู ซี นั้น การซื้อจะมีจำนวนน้อย และมูลค่าของสินค้าก็จะน้อยด้วยเช่นกัน ข้อ หก ก็คือ การส่งเสริมการตลาดสำหรับ บี ทู บี นั้น พนักงานขายมีความสำคัญต่อการขาย เพราะลูกค้าต้องการความไว้วางใจและบริการจากพนักงานขายกับธุรกิจ จะมีผลต่อการตัดสินใจซื้อ ส่วน บี ทู ซี นั้น การโฆษณาผ่านสื่อต่างๆ และการส่งเสริมการขายมีความสำคัญมากต่อการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคนั่นเอง และในสไลด์สุดท้ายนี้ ผมก็จะสรุปเรื่องการตลาดสำหรับ บี ทู บี และ บี ทู ซี ให้ฟังกันนะครับ โดยจะมีสินค้าและบริการบางชนิดที่สามารถทำการตลาดได้ทั้งแบบ บี ทู บี และ บี ทู ซี เช่น วัตถุดิบทำอาหาร ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด อุปกรณ์เครื่องเขียน หรือรถยนต์เป็นต้นนั่นเอง ถ้าหากจะทำการตลาดทั้ง บี ทู บี และ บี ทู ซี จะต้องแยกแผนการตลาดทั้งสองตลาดออกให้ชัดเจน เพราะกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกัน จะใช้เครื่องมือการตลาดที่แตกต่างกันด้วย โดยลูกค้าแบบ บี ทู บี และ บี ทู ซี นั้นมีความต้องการที่แตกต่างกัน และมีข้อพิจารณาในการตัดสินใจซื้อที่แตกต่างกันด้วยเช่นกัน
เอาล่ะครับ เนื้อหาของวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านใดที่ต้องการติดตามเนื้อหาดีๆ สาระดีๆ ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง BussineK ของเราด้วยนะครับ
และเช่นเคยครับ ก่อนที่ผมจะจบคลิปนี้ไป ผมก็จะทิ้งคำคมของ Gary Vaynerchuk เอาไว้ให้นะครับ ซึ่งนั่นก็คือ The best marketing strategy ever is care. กลยุทธ์การตลาดที่ดีที่สุด คือความห่วงใยต่อลูกค้าของคุณนั่นเอง แล้วพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา เก้าโมงสี่สิบห้า กันนะครับ คลิปนี้ผมจบไปก่อน สวัสดีครับ